มันหนีไปแดกตรงนั้น
น่ารำคาญ
ไอ้เวียง มึงรู้ไหม ว่ากูอีพวงนี่ลำบากตั้งแต่สาวยันแก่ เหนื่อยสักคำไม่เคยเอ่ยออกจากปากกู เพราะกูรักลูกกูตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แล้วมึงล่ะ มึงเคยห่วงกูบ้างไหมเคยสนใจกูบ้างไหมรักแต่ตัวเองไอ้ลูกชิบหายไอ้ลูกเลว สันดานมึงนี่มันเปลี่ยนไม่ได้ ไม่เหมือนพ่อมึงเลย มึงรู้ไหม ว่าพ่อมึงนะเมื่อก่อนสำมะเลเทเมา ขี้เหล้าเมายาไปนักเลงหัวไม้ แต่พอเขามีมึง เขาก็ตับตัวกลับใจเป็นคนดี ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย มึงนี่ไม่ได้เครื่องพ่อมึงเลยไอ้ลูกเลวไอ้ลูกนรกไม่น่าเกิดมาเป็นลูกกู
ใช่ไงข้าเป็นลูกนรกข้าเป็นลูกเลวข้าไม่ใช่ลูกแก อะไรวะ ก็ถามแกสักคำเลย แกเคยรักข้าบ้างไหม แกตั้งให้ข้าเกิดมาเพราะความรักหรือความใคร่ของแกกันแน่วะ ถ้าแกไม่รักข้าแกจะให้ข้าเกิดมาทำไม
ไอ้เวียง
แก แกมันละเมียงแกรักไอ้ไรอะ มันลูกแกเหรอ
เอ
ข้านี่ว่าลูกแก
อ มึงพูดมันก็ถูก ที่กูรักเจ้าหนูไหล กูเมตตาเจ้าหนูไหลเขามากหน่อย เพราะเจ้าหนูไหลเนี่ยมันน่าสงสาร มันเกิดมากับพาพ่อกับพาแม่ แต่หนูไหลเขาก็รักก็เป็นห่วงกูยามกูจะเจ็บจะป่วย เขาก็พากูไปโรงหมอหาอยู่กายายกูกิน ฝนตกฟ้าร้อง เขาก็ลองน้ำใส่ตุ่มไว้ให้กู แล้วมึงล่ะมึงล่ะเป็นลูกในใจของกูเคยห่วงกูบ้างไหมไอ้ลูกเลวไอ้ลูกนรกมึงห่วงแต่ตัวเองมึงไม่เคยรักกูเลยเออคนอย่างมึงน่ะ ขอกะลาป๊อกเดียวก็แย่งหมามาเกิดไอ้หมาจะเกิดทิ้งหมาเกิดไอ้ลูกเลวไอ้ลูกนรกไอ้ลูกชิบหาย
โกรธ
มึงมันไม่เคยรัก
จนลืมตัวใช้จอบ ตีหัวแม่
เอ้ยครานั้นอีพวง ถึงด วงดับ ถูกจอบสับ แต่ดิน สิ้น สลาย ห่วงอาภัพ ดับด้วยมือ ของลูกชาย ไอ้ลูกเลวช่างโหดร้าย ดังทอง ระพี
แม่ แม่ แม่
สร้างความเสียใจกับเจ้าเวียง
แม่
ทำร้ายแม่จนเสียชีวิต
แม่ตื่น แม่ตื่น ขอโทษ ขอโทษแม่ ตื่นมาก่อนดิ ตื่นมาก่อน เขาไม่ได้ตั้งใจอะข้ารักแกแม่แกได้ยินไหม แกได้ยินไหมข้ารักแกสุดหัวใจอะเขามีแกคนเดียวอะข้ารักแก แกจะมาตายหนีข้าหรือไม่อะ